ฝันเห็นงานศพ หมายถึง คำทำนายโดยรวม การฝันเห็นงานศพตามหลักจิตวิทยา และความเชื่อโบราณเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุด และการเริ่มต้นใหม่ สื่อถึงการปล่อยวางสิ่งเก่าปัญหาเดิม หรือความทุกข์ที่สะสมมาเป็นเวลานาน ซึ่งตอนนี้คุณอาจกำลังจะหลุดพ้นจากมัน เพื่อก้าวเข้าสู่ช่วงชีวิตใหม่ที่สงบและมั่นคงมากขึ้น ถ้าบรรยากาศในฝันดูสงบเรียบร้อย แสดงถึงการเตรียมใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ถ้ามีคนมาร่วมงานเยอะ อาจหมายถึงจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างในเรื่องสำคัญ ในอีกในหนึ่งงานศพ ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกโหยหา หรือการคิดถึงอดีต หากคุณอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจสำคัญความฝันนี้ อาจเป็นกระจกสะท้อนว่าคุณกำลังทิ้งบางสิ่ง เพื่อให้ตัวเองเดินหน้าต่อไปได้ ทำนายด้านความรัก คนโสด ความฝันนี้อาจสื่อถึงการปล่อยวางความรักในอดีต หรือความผิดหวังที่ยังค้างคาใจ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ซึ่งอาจเป็นคนที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนเช่น เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วกลับมาอีกครั้ง คนมีคู่ งานศพในฝันอาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยน หากช่วงนี้คุณและคนรักมีปัญหา หรือความไม่เข้าใจกัน ความฝันนี้แสดงถึงโอกาสในการพูดคุย ปรับความเข้าใจ หรือตัดสินใจร่วมกันว่าจะก้าวต่อไปหรือไม่ ความฝันจึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ให้ใส่ใจความรู้สึกกันให้มากขึ้น ทำนายด้านการงาน ฝันถึงงานศพบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในงานที่ทำอยู่เช่นออกจากงาน ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนหัวหน้างาน หรือแม้แต่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือกังวลเกี่ยวกับหน้าที่การงานความฝันนี้ คือสัญญาณที่ดีว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สำหรับบางคนอาจแปลได้ว่า คุณกำลังจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายขึ้น และนำพาโอกาสดีๆมาให้ ทำนายด้านการเงิน การฝันเห็นงานศพในด้านการเงินมีทั้งด้านบวก และด้านที่ต้องระวัง ด้านบวก อาจได้รับเงินที่ไม่ได้คาดคิด เช่นมรดกเงินกู้ผ่าน หรือมีคนช่วยปลดหนี้ ด้านที่ควรระวัง อย่าเพิ่งลงทุนใหญ่ หรือรับปากค้ำประกันใครในช่วงนี้ เพราะมีแนวโน้มว่าจะเสียหายได้ นอกจากนี้ยังบ่งบอกถึงการจัดการกับปัญหาทางการเงินที่สะสมมานาน ซึ่งคุณอาจกำลังหาทางออก และจะพบวิธีแก้ในไม่ช้า เลขนำโชค เลขสองตัว ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สี่สอง เลขสามตัว สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่